เห็นไหน
นั่งลงสวยๆก่อนค่ะ จะเอาของกับตา นั่งสวยๆเลย
อ่า
ขอมือด้วย
อืม
ขอมือ เก่งมาก อีกข้างหนึ่งอีกข้างหนึ่งเออ เก่งจังเลย แบบนี้ตาก็รักนะสิ ขนมซื้อมาตาก็ไม่ได้กินเลยแบบเนี้ย ใช่ไหมหืน้องขอกินหมดเลยเนี่ยฮะ
อืม
หืน้องขอกินหมดเลยเนี่ย
เห็นไหน อืม ที่มือเออ
เล็บข่วนตาแล้ว ไม่ได้กินแล้ว ขนมเปี๊ยะของตา น้องกินหมดแล้วเนี่ย
ไปเอาไหมเอาไหม เอาไหม
ขอมือค่ะ ขอมือให้ตาก่อน
เร็ว
ขอมือให้ตาก่อน ขอมือให้ตาก่อน ขอมือก่อนค่ะ ขอมือก่อน ขอมือก่อนให้ตาก่อน โอเค เก่งมาก
ไปเนี่ย
ไป ตาไล่ขึ้นบ้านละ
ไป เก็บแล้ว
เก็บแล้วค่อยกินใหม่วันหลัง
ไป
หมดกล่องพอดี
เก็บแล้ว เก่ง
<laughs>